ไหนๆพูดถึงจอกระดกแล้วนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมจอกระดกกัน ตรงเจริญพรนะครับ ก็คือจะมีหางของตัวจอกระดกขึ้นข้างบน เขาเรียกว่าพิมพ์จอกระดก พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่วัดสร้างขึ้นมา แล้วก็เป็นพิมพ์ของวัดโดยตรงนะครับ พิมพ์นี้เมื่อประมาณหลายปีมาแล้วนะครับ คนที่คล้องแล้วปรากฏว่า ยิงไม่เข้านะครับ ก็คือเกิด การยิงไม่เข้า ก็เลยเป็นที่ไปที่มามีความโด่งดังขึ้นมาที่ชลบุรีที่มีข่าวอยู่ชลบุรี มีการโด่งดังขึ้นมาเป็น ครั้งหนึ่ง ที่เราได้ยินชื่อเสียงของจอกระดก แต่เพื่อนๆให้เข้าใจว่าจอกระดกนี้จะไม่มีในสารระบบของ วงการพระเครื่อง เพราะเขาจะไม่บรรจุเอาไว้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้ขาย คือบรรดาเซียนทั้งหลาย หรือคนที่สร้าง เจริญพร ไม่ใช่จอกระดกเขาก็คงไม่ ไปบรรจุไว้ ในตำราของเขา แต่ ตรงนี้ก็คือ ได้มาจาก กรรมการวัด ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เอามาให้นะโดยที่ผมเองนี่ผมก็ยังสมัยนั้นก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอยู่ดีว่ามีหรือไม่มี แต่หลังจากที่มีการจับพุทธคุณได้ ก็เลยลองมาจับพุทธคุณดูว่า จริงไหม เพราะว่ามันไม่ค่อยมีในตำรา ก็เลยมาจับพุทธคุณดู ก็เป็นพุทธคุณของหลวงปู่ทิมก็คือวิ่งจากช่องท้อง ลงไปสะดือแล้วก็ขึ้นมาที่หน้าอก นะก็เป็นของหลวง ปู่ทิม แต่สิ่งที่ถ้าเรามองโดยภาพรวมแล้วนี่ก็คือจริงอยู่หน้าตาอาจ จะเหมือนกัน แต่ตัวหนังสือเราไปดูตัวหนังสือสิหรือตัวเลข จะไม่เหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเลข9เลข5เลข7เลข1เลข5เลข2ก็จะไม่เหมือนกับเจริญพรที่เป็นของ ชินพร เป็นของอาจารย์ชินพรทำขึ้นมานะ ก็จะแตกต่างกัน ก็ย่อมธรรมดาก็คือบล็อกของวัดกับ บล็อกของ ทางอาจารย์ชินพรเขาทำขึ้นมา ย่อมมีความแตกต่างกันอยู่ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ ได้เข้าใจกันก่อนว่า บางคนอาจจะบอกว่า มีไหมหรือไม่มีนะแม้แต่ตัวผมเองนี่ที่ได้มาเป็นครั้งแรกนี่ ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะแต่ว่าเห็นว่าเป็นหลวงปู่ทิม ก็มองว่าเป็นพระที่ เราให้ความเคารพนับถือ เรา รักและศรัทธาท่านก็ รับเอาไว้ครับ แต่ว่าเมื่อมันเกิด มีประสบการณ์ที่ อยู่ที่ชลบุรีที่เขาถูกยิง นะที่ห้อย3องค์ไปก็จะมีหนึ่งในนั้นก็คือมี เจริญพรรุ่น จอกระดก ก็เลยทำให้เอากลับมาดูของตัวเองว่าเอา ที่เรามีอยู่นี่ มันใช่ไหมนะก็เอาลองกลับมาทบทวนดูปรากฏว่า เป็นจอกระดกจริงๆนะก็เลย อยากจะนำมา ฝากมาให้เพื่อนๆถ้าเห็นแล้วอย่าไปทิ้งครับเดี๋ยวเห็นแล้วนี่ ทำไมไม่เหมือนกับ ในหนังสือทำไมไม่เหมือนกับ ในหนังสือหลายๆอัน ที่เขา ทำขึ้นมาหรือที่เขา อยู่ในหนังสือ ไม่เหมือนกันเลยนะ ยังไงเสียก็คืออยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจ แต่ถ้าถามว่า หน้าตาเหมือนกันไหมก็คือเหมือนกันครับ เป็นบล็อกที่ ทำเหมือนกัน ในเรื่องของหน้าตาไม่ได้แตกต่างแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือตัวหนังสือเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวหนังสือ ก็ล้วนที่เป็นจอกระดกขึ้นมา ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิม ได้ศึกษากัน บางอย่างที่เรา ไม่ได้มีในตำราแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับ เราไม่มี เราไม่เคยเห็น บางอย่างอาจจะมีก็ได้นะ พิมพ์นี้อย่างที่บอกแล้วก็คือเป็น บล็อกของวัดนะครับวัดเป็นผู้สร้างขึ้นมาแล้วก็จะสังเกตว่าจะมี การจานนะครับที่บล็อกสร้างขึ้นมานี่ จะมีรอยจานอยู่ ทั่วองค์เหมือนกัน นะครับ ถ้าไม่ใช่วัดสร้างจะไม่มีรอยจานนะครับ อันนี้ก็ส่วนนี้ส่วนหนึ่งซึ่งผมเองเนี่ยผมก็ได้มา2เหรียญด้วยกัน ในปี ร่วมๆประมาณ 2,500 เกือบๆ30แล้วครับ528 หรือ 29เนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่า บรรดา ผมได้มาจาก จากกรรมการเขาบอกว่าอันนี้ผมได้มาแล้วผมก็ยัง มาดูแล้วเอ้ยทำไมไม่ใช่ทำไมไม่เหมือนอะไรทำนองนี้นะครับแต่ยังไงเสียก็เห็นว่าเป็นหลวงปู่ทิมก็เลยเก็บรักษาเอาไว้ สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากเพื่อนๆนำมาฝากเพื่อนๆนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพียงแค่นี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณ